นิทานอีสปเรื่อง กบกับสิงโต ณ ใจกลางป่าใหญ่ แสงแดดยามเช้าส่องลอดผ่านยอดไม้เป็นลำแสงทองระยิบระยับ ลำธารใสไหลผ่านกลางป่า เสียงน้ำกระทบหินดังซ่า ผสมกับเสียงนกร้องเจื้อยแจ้ว วันนั้น สิงโตเจ้าป่าผู้สง่างาม กำลังเดินตรวจตราอาณาเขตของตนตามปกติ มันยืดอกอย่างภาคภูมิใจ ไม่มีใครใหญ่หรือแข็งแกร่งเกินกว่ามันอีกแล้ว ทันใดนั้น เสียงประหลาดก็ดังขึ้นจากริมน้ำ โอะ อะ โอะ อะ เสียงนั้นกังวานก้องไปทั่วทั้งป่า ดังจนใบไม้สะเทือนและนกบนใบไม้พากันบินหนีด้วยความตกใจ สิงโตชะงักทันที หูตั้ง สายตาเริ่มจ้องไปยังทิศทางของเสียง เสียงอะไรน่ะ มันช่างดังเหลือเกิน หรือว่าจะเป็นสัตว์ใหญ่กว่าข้า หัวใจเจ้าป่ากระตุกวูบ ความสงสัยผสมกับความท้าทายเริ่มก่อตัวขึ้น ข้าคือเจ้าป่า จะมีใครกล้าส่งเสียงดังกลบข้าได้กัน สิงโตคำรามในใจด้วยความไม่พอใจ มันเริ่มก้าวเท้าอย่างระวัง เดินตามเสียงร้องนั้นไปเรื่อยๆ โอะ อะ โอะ อะ ดังเป็นจังหวะลอยมาตามลม ผ่านต้นไม้ใหญ่ ผ่านพุ่มไม้หนา จนในที่สุด สิงโตก็มาหยุดอยู่ที่ลำธารสายเล็กๆ มันแอบซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้หนา พลางจ้องมองไปยังต้นเสียงด้วยสายตาคมกริบ แต่สิ่งที่เห็นกลับทำให้มันตะลึงและขมวดคิ้วในเวลาเดียวกัน เจ้าของเสียงนั้นกลับเป็นกบตัวเล็กเพียงฝ่ามือเท่านั้น กบตัวน้อยนั่งอยู่บนก้อนหินกลางน้ำ พองตัวจนพุงโตเท่าลูกมะนาว แล้วส่งเสียงร้องออกมาด้วยความภาคภูมิใจ โอะ อะ โอะ อะ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าร้องได้ดังที่สุดในป่านี้แน่ มันดูภูมิใจนัก เหมือนกับว่าตัวเองเป็นสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งลำธาร เสียงสะท้อนของมันก้องไปทั่วหุบเขา ทำให้ดูเหมือนว่ามีสัตว์ยักษ์อยู่ในถ้ำลึก สิงโตขบกรามแน่น ความโกรธแล่นขึ้นในอก เจ้ากบตัวจ้อย กล้าทำเสียงดังกลบเจ้าป่าอย่างข้างั้นหรือ มันคำรามต่ำๆ จนพื้นดินสั่น แล้วก็ก้าวออกจากพุ่มไม้ด้วยอิริยาบถดุดัน เสียงคำรามของมันทำให้ทั้งป่าสะเทือน ใบไม้ร่วงกราวลงพื้น กบตัวน้อยสะดุ้งเฮือกดวงตาเบิกกว้าง เจ้าสิงโต มันอุทานด้วยความตกใจ สิงโตจ้องมันเขม็ง ตัวแค่นี้แต่เสียงเจ้าดังเหลือเกินนะ เจ้าไม่รู้หรือว่าเสียงที่เกินตัวอาจนำภัยมาหา กบตัวน้อยสั่นเทา แต่ยังพยายามพูดเสียงสั่น ข้า ข้าแค่ล้อเล่นเท่านั้น ข้าไม่ได้ตั้งใจให้ท่านโกรธนะ แต่คำอธิบายนั้นไม่ทันสิ้น เสียงคำรามของสิงโตก็ดังขึ้นอีกครั้ง มันยกอุ้งเท้าใหญ่ขึ้น แล้วตะปบลงพื้นเสียงดัง กบตัวน้อยกระเด็นตกจากก้อนหินลงไปในน้ำ จนเกิดเสียงตูม น้ำกระเซ็นไปรอบๆ เงียบงันครู่หนึ่ง ก่อนที่เสียงน้ำไหลจะกลับมาอีกครั้ง กบค่อยๆโผล่หัวขึ้นจากน้ำ ตัวสั่นด้วยความกลัว มันหนีไปหลบใต้ใบไม้ริมฝั่ง ไม่กล้าแม้แต่จะส่งเสียงอีก สิงโตหันหลังเดินกลับช้าๆ ก่อนจากไปมันพูดเสียงเรียบเย็น จำไว้เจ้าตัวเล็ก ถ้าเสียงเจ้าดังเกินตัว เจ้าก็จะเรียกภัยมาหาเอง หลังจากนั้นป่าก็กลับคืนสู่ความสงบ เสียงของกบที่เคยดังลั่นเงียบหายไป เหลือเพียงเสียงลมพัดและน้ำไหลเบาๆ สัตว์ตัวอื่นๆที่แอบมองเหตุการณ์อยู่เงียบๆ ต่างได้บทเรียนสำคัญ พวกมันรู้การโอ้อวดเกินตัว หรือพยายามทำให้ตนเองยิ่งใหญ่กว่าแท้จริงนั้นอาจนำความเดือดร้อนมาสู่ตัวเองได้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนพาลมักชอบข่มเหงผู้ที่อ่อนแอกว่า แต่ผู้ที่ฉลาดย่อมรู้จักวางตัวให้เหมาะและไม่โอ้อวดเกินจริง เพราะความถ่อมตนคือเกราะที่ป้องกันภัยได้ดีที่สุด นิทานอีสปเรื่องหนูกับหีบสมบัติ ในเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยแสงไฟและเสียงจอแจ มีหนูตัวหนึ่งอาศัยอยู่ใต้พื้นของร้านอาหารหรูใจกลางเมือง มันเป็นหนูผู้ทะเยอทะยาน ชอบฟังเรื่องราวการผจญภัยจากหนูตัวอื่นๆ ที่เดินทางไปในที่ต่างๆ และฝันเสมอว่าวันหนึ่งมันจะได้เป็นหนูที่ร่ำรวยมีชื่อเสียง และไม่ต้องคอยแอบกินเศษอาหารจากโต๊ะคนอื่นอีกต่อไป คืนหนึ่ง เจ้าหนูได้ยินข่าวลือจากหนูที่เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัด ข้าได้ยินมาว่าที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีถ้ำลึกลับซ่อนสมบัติทองคำของคนโบราณไว้ เพียงเท่านั้นแววตาของเจ้าหนูก็เป็นประกาย สมบัติทองคำงั้นหรือ ถ้าข้าได้มันมา ข้าจะเป็นหนูที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองแน่ รุ่งเช้า เจ้าหนูจึงเก็บของเพียงเล็กน้อย ถั่วแห้งไม่กี่เม็ดกับขวดน้ำเล็กๆ แล้วออกเดินทางไปยังชนบท ระหว่างทางมันต้องผ่านทุ่งหญ้ากว้าง ผ่านหมู่บ้าน และปีนเขาสูงๆจนเท้าล้า แต่ในหัวของมันมีเพียงภาพสมบัติที่เปล่งประกายอยู่ในความมืดของถ้ำเท่านั้น ในที่สุดมันก็มาถึงถ้ำที่ได้ยินลือกันว่าเป็นที่ซ่อนของสมบัติ ปากถ้ำกว้างและมืดสนิท มีไอเย็นลอยออกมา และกลิ่นอับชื้นปะปนอยู่ในอากาศ เจ้าหนูยืนนิ่งมองเข้าไปในความมืดที่ไม่มีที่สิ้นสุด ขณะที่มันกำลังจะก้าวเข้าไป เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านบน เจ้าหนูน้อย เจ้ากำลังจะเข้าไปทำไมในถ้ำที่มืดมิดนี้กัน เจ้าหนูเงยหน้าขึ้น เห็นค้างคาวตัวหนึ่งห้อยหัวอยู่บนเพดานถ้ำ ดวงตาของมันเป็นสีแดงเรืองในความมืด ข้าได้ยินมาว่ามีสมบัติทองคำซ่อนอยู่ในถ้ำนี้ ข้าจะเอามันกลับไปเมือง เพื่อให้ชีวิตของข้าดีขึ้น เจ้าหนูตอบด้วยความมั่นใจ ค้างคาวหัวเราะเบาๆ เสียงของมันสะท้อนก้องอยู่ในถ้ำ เจ้ารู้หรือไม่ ถ้ำนี้เต็มไปด้วยอันตราย ทั้งหินแหลมที่อาจหล่นลงมา และงูที่แอบอยู่ในเงามืด สมบัติมีอยู่จริงหรืออาจไม่มีเลยก็ได้ เจ้าหนูไม่ฟัง มันยืดอกขึ้น สมบัติย่อมมีค่าเพียงพอที่จะเสี่ยง ข้าจะไม่กลับมือเปล่าแน่นอน มันพูดจบก็ก้าวเข้าไปในถ้ำทันที ภายในถ้ำมืดสนิท มีเพียงเสียงหยดน้ำที่ตกกระทบพื้นหิน เจ้าหนูต้องคลำทางไปทีละก้าว บางช่วงพื้นลื่น บางช่วงแคบจนแทบขยับไม่ได้ เสียงลมพัดแทรกเข้ามาจากช่องเล็กๆ จนมันรู้สึกหนาวไปถึงกระดูก ทันใดนั้น ด้านในสุดของถ้ำ มันเห็นบางอย่างแวววับอยู่ในแสงจากไฟฉายเล็กๆที่พกมา นั่นไงหีบสมบัติ เจ้าหนูร้องด้วยความตื่นเต้น มันรีบวิ่งไปหาหีบนั้น ตัวหีบเก่าจนมีตะไคร่เกาะเต็มไปหมด หัวใจของเจ้าหนูเต้นแรง มือสั่นขนาดเปิดหีบออกด้วยความหวังว่าจะเห็นทองคำเปล่งประกาย แต่สิ่งที่อยู่ข้างในกลับเป็นเพียงก้อนหินธรรมดา เศษไม้ผุ และขี้ฝุ่นหนาเตอะ เจ้าหนูนิ่งไปชั่วขณะ ความหวังทั้งหมดพังทลาย มันทรุดตัวลงข้างหีบสมบัติที่ว่างเปล่า ข้าฝ่าความมืด ความกลัว และอันตรายมาถึงนี่ เพื่อสิ่งนี้งั้นหรือ มันพึมพำเสียงสั่น ไม่นานค้างคาวก็บินเข้ามาเงียบๆ แล้วเกาะอยู่เหนือหัวของมัน เจ้าหนูน้อย เสียงค้างคาวดังนุ่มนวล สมบัติที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่เจ้าต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อค้นหา บางครั้งสิ่งที่เจ้ามีอยู่แล้ว เช่น ความปลอดภัย อาหาร และความสุขเรียบง่ายทุกวันต่างหาก คือสมบัติที่มีค่าที่สุด เจ้าหนูเงยหน้าขึ้น น้ำตาคลอเบ้า มันนึกถึงบ้านใต้ร้านอาหารในเมืองที่มีเพื่อนหนูมากมาย มีอาหารเหลือกิน และไม่เคยต้องกลัวพายุหรืออันตรายในป่าเลย ข้าเข้าใจแล้ว มันพูดเสียงเบา ข้าลืมเห็นคุณค่าสิ่งที่ข้ามี เพียงเพราะอยากได้สิ่งที่ดูยิ่งใหญ่กว่า เมื่อเดินออกจากถ้ำ แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดเข้ามากระทบหน้า มันหายใจลึกๆ รู้สึกเหมือนได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง หนูเมืองเดินกลับบ้านด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความสุข แม้ไม่มีทองคำติดตัวกลับไปเลยแม้แต่น้อย แต่สิ่งที่มันได้มานั้นล้ำค่ากว่าทองคำใดๆ นั่นคือความเข้าใจในคุณค่าของสิ่งที่ตัวเองมี เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าปล่อยให้ความโลภทำให้เราลืมสิ่งสำคัญในชีวิต เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากสมบัติหรือชื่อเสียง แต่จากการรู้จักพอใจในสิ่งที่ตัวเรามีอยู่แล้ว นิทานอีสปเรื่อง นกกระจอกกับนกยูง เช้าวันหนึ่งท้องฟ้าแจ่มใส ใต้ต้นไม้ใหญ่ริมลำธาร มีนกกระจอกตัวเล็กสีน้ำตาลกำลังคาบเศษไม้และฟางทีละเส้นอย่างระมัดระวัง มันบินไปบินมาอย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อย อีกนิดเดียวรังของเราก็จะเสร็จแล้ว นกกระจอกพูดกับตัวเองอย่างภูมิใจ มันเลือกฟางและเส้นอย่างระมัดระวัง บางเส้นดูเล็กเกินไป มันก็ทิ้ง บางเส้นชื้นเกินไป มันก็ไม่เอา มันตั้งใจจะสร้างรังให้แข็งแรงที่สุด เพื่อรอดพ้นจากลมแรง ฝนตก และอันตรายที่อาจเกิดขึ้นในป่า ขณะที่นกกระจอกกำลังคาบฟางกลับรังนั้นเอง เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากอีกฟากของลานหญ้า เสียงที่มาพร้อมกับการสั่นไหวของขนนกหลากสี สะท้อนแสงแดดเป็นประกายระยิบระยับ มันคือนกยูงตัวใหญ่ที่มีขนงามดังผ้าซาติน ขนหางของมันยาวรากพื้น แผ่กว้างราวพัดแพรวพราวด้วยสีทองและเขียวมรกต นกยูงยกคอขึ้นอย่างสง่างาม ก่อนจะพูดขึ้นด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เจ้ากำลังทำอะไรอยู่หรือ นกตัวน้อย นกกระจอกตอบอย่างสุภาพ ข้ากำลังเก็บฟางไปสร้างรังให้ครอบครัวของข้า นกยูงหัวเราะเบาๆ เสียงของมันฟังดูคล้ายเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ เศษฟางเก่าๆพวกนั้นน่ะหรือ เจ้าไม่คิดจะใช้ของที่ดูดีมีคุณค่ากว่านี้หน่อยหรือ เช่นไหมทองหรือขนนกสวยๆแบบของข้า นกกระจอกส่ายหัวเบาๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเรียบง่าย ข้าไม่ได้สนใจว่ามันจะดูดีหรือไม่ ข้าแค่ต้องการสิ่งที่แข็งแรงพอจะปกป้องข้าและลูกๆ ในวันที่ฝนตกหรือพายุมา นกยูงยิ้มแยะเล็กน้อย แล้วแผ่หางอวดความงามของมัน จนแสงแดดสะท้อนระยิบระยับทั่วลาน ข้าไม่มีวันเสียเวลากับของไร้ค่าเช่นนั้นแน่ หากข้าจะสร้างรัง ข้าจะสร้างด้วยขนนกของข้าเอง ทั้งสวย ทั้งนุ่ม ทั้งมีคุณค่า นกกระจอกได้แต่ยิ้มบางๆ มันไม่ตอบอะไรอีก แล้วก็บินกลับไปทำงานของมันต่อ ส่วนเจ้านกยูงก็เดินอย่างภาคภูมิใจไปทางสวนหลังเนิน พร้อมสร้างรังหรูหราตามแบบของตน หลายวันผ่านไป ท้องฟ้าที่เคยสดใสกลับมืดครึ้ม ลมเริ่มพัดแรง เมฆดำก่อตัวหนาแน่น เสียงฟ้าร้องก้องไปทั่วป่า ฝนเทกระหน่ำลงมาไม่ขาดสาย นกกระจอกรีบบินกลับเข้ารังที่สร้างไว้บนต้นไม้ มันซุกตัวอยู่ข้างใน รังของมันแน่นหนา แม้จะถูกลมพัดแรง ฟางที่มันคัดเลือกอย่างดี ช่วยให้รังอบอุ่นและปลอดภัย ขณะเดียวกัน ในอีกฟากของป่า นกยูงกำลังพยายามหลบฝนใต้รังของมัน ที่สร้างด้วยขนนกและไหมทองบางเบา แต่รังนั้นไม่อาจต้านทานแรงลมได้ ขนนกปลิวว่อนกระจายไปทั่ว ไหมทองที่เคยงดงามเปียกน้ำจนยุ่ยแหยะ รังทั้งรังก็ถูกพายุพัดหายไปในพริบตา เมื่อพายุสงบลง นกยูงเดินอย่างหมดเรี่ยวแรง ขนที่เคยแวววาวเปียกชุ่มและขาดลุ่ย มันรู้สึกหนาวและเศร้าใจ ในเช้าวันต่อมา นกกระจอกบินออกมาจากรัง เห็นนกยูงนั่งนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ มันจึงบินลงมาใกล้ๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เจ้าสบายดีหรือเพื่อนเอ๋ย นกยูงถอนหายใจยาว ข้าคิดผิดไป ข้าหลงใหลในความสวยงามของรัง จนลืมคิดถึงสิ่งสำคัญที่สุด ความแข็งแรงและความปลอดภัย นกกระจอกยิ้มอย่างอ่อนโยนและพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น บางครั้งสิ่งที่ดูเรียบง่ายแต่มั่นคง ย่อมมีค่ามากกว่าสิ่งที่สวยงามแต่เปราะบาง เพราะสิ่งนั้นต่างหากที่จะช่วยให้เราผ่านพ้นพายุได้จริงๆ นกยูงพยักหน้าเบาๆ มันมองไปที่รังของนกกระจอกอย่างเข้าใจ ความสง่างามอาจดึงดูดสายตาได้เพียงชั่วคราว แต่ความแข็งแรงและความจริงใจต่างหากที่คงอยู่ยาวนาน ตั้งแต่นั้นมา นกยูงไม่เคยหัวเราะเยาะสิ่งเรียบง่ายอีกเลย และมันยังช่วยนกกระจอกเก็บฟางมาสร้างรังใหม่ของตนด้วย รังที่อาจไม่สวยที่สุด แต่แข็งแรงและอบอุ่นที่สุดในป่า เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่ามองเพียงความสวยงามภายนอก แต่จงเห็นคุณค่าที่แท้จริงภายใน เพราะสิ่งที่มั่นคงและแข็งแกร่ง จะพาเราผ่านอุปสรรคได้ดีกว่าสิ่งที่ดูดีเพียงเปลือกนอก หากใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่อง mamemi และมิมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ